สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาเดือนพฤษภาคม 2568 เดือนนี้มีดาวย้ายถึง6ดวง3ใน6คือดาวตรีเทพ ดาวใหญ่ดาวสำคัญในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ซึ่งสำคัญล้วนๆเลย <laughs> บอกตรงๆนะ และทำให้ในภาพรวมอ่ะ ปี 2568 ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เรียกว่าเป็นราศีที่ดี อันดับต้นๆในบรรดา12ลัคนาราศี เพียงแต่เดือนนี้นะ เป็นช่วงดาวเปลี่ยนดาวย้ายแล้วดาวย้าย6ดวงเนี่ย มันก็จะมีจังหวะกึกกักติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ในภาพรวม เดี๋ยวผ่านเดือนนี้ไปได้ ดวงจะเฮงตลอดทั้งปีครับนะได้ตำแหน่งดีครับ ติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเดือนพฤษภาคม 2568 คือ ดาวอื่นๆเนี่ยนะ มันตกอลิตกมรณะเยอะเห็นไหมอลิ3ดวงมรณะ3ดวง แต่ดาวอื่นเนี่ยเข้าสู่จุดดีซึ่งเป็นดาวใหญ่ล้วนๆแล้วก็เป็นดาวสำคัญของดวงชะตา ฉะนั้นอย่าเพิ่งตกอกตกใจไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละดวงทีละดาวเอาให้เห็นชัดๆ เริ่มต้นมาก็คือดาวพระพุธครับ ดาวพุธสำคัญเพราะเป็นดาวการงานของท่าน ดาวการงานคือดาวพุธ ดาวคู่ครองก็คือดาวพุธ เพราะดาวพุธนั้นเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนกัมมะ คือการงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือคู่ คู่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น คู่รัก สามีภรรยาคู่ค้าหุ้นส่วนธุรกิจ ทุกอย่างล้วนแต่ อยู่ในความหมายของคำว่าคู่ คือปัตตนิ ดาวพระพุธ1พฤษภาคมครับ ยกย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพปุตตะ งานใหม่ ได้คู่ใหม่ คำว่าคู่ใหม่ก็อย่าพึ่ง นะตีโพยตีพายนะ บอกโอ้ยฉันอยู่กินมา30ปีฉันจะมีคู่ใหม่เหรอไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะอย่างที่บอกคำว่าคู่เนี่ยมันคืออะไรก็ได้ที่เข้ามา สู่ชีวิตท่าน คนใหม่เข้ามาคนใหม่ก็ เพื่อนร่วมงานใหม่ คนที่เข้ามาลูกค้าใหม่ๆ อะไรลักษณะแบบนี้แต่ถามว่า ถ้าจะตีโจทย์ไปในเรื่องของ แฟนเลยเนี่ยถ้าเป็นคนโสดนะ มีลุ้น ถ้าเป็นคนโสด หรือเป็นคนที่ผ่านความรักมาเลิกราหย่าร้างมาหรือว่าอะไรเงี้ยต้องการเริ่มชีวิตใหม่อยากจะมีคนใหม่คู่ใหม่เข้ามา มีโอกาสครับ นะมีโอกาสถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ส่วนงานนะแน่นอน นะเริ่มงานใหม่ คำว่าเริ่มงานใหม่ ก็ อย่าเพิ่งไปตีความว่าเป็นเปลี่ยนงานนะ ก็เป็นลักษณะของงานโปรเจกต์ใหม่ หรืองานที่คุณทำเป็นรอบๆเช่น งบประมาณใหม่อะไรลักษณะแบบนี้ แผนใหม่ งบประมาณใหม่รูปแบบการทำงานยุทธศาสตร์กลยุทธ์อะไรใหม่ๆลักษณะแบบนี้ถือว่าใช่ ฉะนั้น ดาวพุธโคจรเข้าเรือนปุตตะก็คือดาวดีเข้าเรือนดีครับฉะนั้นก็ถือว่าส่งความหมายที่ดี เพียงแต่หลังวันที่17พฤษภาเนี่ยดาวพุธเดินเร็วย้ายอีกรอบ คราวนี้เข้าสู่เรือนอริเอาละสิ อริก็แปลว่าอุปสรรค ซึ่งก็แน่นอน อะไรที่มันเจอสิ่งใหม่ๆอะไรที่มัน เป็นลักษณะที่โครงการใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่โครงการแผนใหม่ งบประมาณใหม่หรืออะไรก็ตามเนี่ย ตอนเริ่มแรก ผ่านไปสักพักมันก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาโจทย์ใหม่ๆให้เข้ามาแก้ไข เป็นปกติเป็นธรรมดา ถ้าจะตีความเรื่องคู่ แน่นอน ถ้าเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้า พบเจอ ตกลงคุยกัน คุยปากเปล่าราบรื่น พอเริ่มจะลงรายละเอียดเป็นไง ปัญหาของเราก็มีปัญหาของเขาก็มี มันก็ต้องคุยกันให้มันลงตัวซึ่งไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ เพราะเดี๋ยวดาวพุธนั้น เห็นไหมเฉพาะเดือนนี้ก็ย้ายถึง3ราศี เดือนถัดไปเดี๋ยวดาวพุธก็เดินดีเดินย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นเกษตราธิบดีชัดเจนและดูดีจ้ะ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ก็คือดาวพุธ อะไรที่เริ่มต้นใหม่ๆการติดต่อด้วยความรวดเร็ว แคล่วคล่องว่องไวฉับไวเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เช่นเดียวกันสำหรับคนโสดเรื่องคู่ก็สำคัญนะ ดาวพุธ เข้าเรือนปุตตะในช่วงครึ่งเดือนแรก ปุตตะเนี่ยแปลว่าความรักเลยแล้วดาวพุธแปลว่าคู่ครอง คนโสดเป็นไง ก็เจอคนใหม่ง่ายๆเลยครับ เจอคนใหม่ เจอความรักใหม่ๆ แล้วพอ เริ่มคุยกัน เดี๋ยวมันก็ต้องมีอุปสรรค เป็นธรรมดา ใช่ไหม เริ่มเรียนรู้นิสัยใจคอตรงนี้ตรงกันไปกันได้ตรงนี้อาจจะไม่ตรงกันนักเป็นไง ติดขัด ค่อยๆปรับไป หรือบางทีเจออุปสรรคจากใคร คนรอบข้าง เฮ้ยคนนี้มันไม่ค่อยดีนะดูกันไปนานๆนะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมี เป่าหูกันไป <laughs> เป่าหูกันมา เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ใช้คำนี้แล้วกัน ดูตรงนี้เรายังไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ฟันธงไปได้หรอกว่าคนเนี้ยจะดีหรือไม่ดี แต่บอกได้เลยภาพรวม นะถ้าคุณเจอคู่ เจอคนที่ใช่ในปีนี้ คู่แท้ครับ ก็ดูกันไปนานๆถ้าเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคม พบเจอคนที่ถูกใจ ก็ดูกันไว้ก่อนนะครับมีโอกาสครับมีโอกาส ถัดมาคือดาวพระราหู ดาวพระราหูแหมโทษที ยังเป็นพิจิกอยู่ ลัคนาราศีธนูดาวพระราหูยกย้ายโคจรจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ภพสหัชชะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีสหัชชะคือ สังคมเพื่อนฝูง การติดต่อสื่อสารเห็นไหม ดาวสหัชชะมั่นคงก็หมายถึงคุณจะได้เจอสังคม คุณจะได้เจอเพื่อน สังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆนะทิศทางเห็นไหมมันเป็นไปในทางเดียวกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ สังคมใหม่ รูปแบบใหม่ๆอาจจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆไม่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงแบบ โยกย้ายทางไกล แต่อาจจะปรับเปลี่ยน ที่ทำงานอาจจะปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ปรับเปลี่ยนโต๊ะปรับเปลี่ยนห้อง ย้ายจากตึกนั้นไปตึกนี้ย้ายจากห้องนั้นไปห้องนี้มีการขยับอะสหัชชะแปลว่าขยงขยับ นะครับ แต่ขยับแล้วมั่นคงขยับแล้วดูดีเพราะพระราหูเข้าเรือนเกษตราธิบดีของตัวเอง ได้สังคมที่มันตื่นเต้นสนุกสนาน เพราะราหูมันเป็นไงดาวแห่งความดาวแห่งมายา ดาวแห่งความลุ่มหลง ฉะนั้นคุณอาจจะไปเจอสังคมที่มัน แสงสีสีวิไล มีความเป็นไปได้ นะ ก็ถือว่าแล้วแต่นะว่าคุณจะตีความว่าดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบ ใช้คำนี้แล้วกัน นะ สังคมสหัชชะคือสังคมการติดต่อ คนหมู่มากเพื่อนฝูงนี่แหละ แล้วพอราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนแล้วเขาเป็นเกษตร ลักษณะของราหูก็คือความบันเทิงเริงรมย์ สนุกสนาน บางคนอาจจะเริ่ม เขาเรียกว่าออกสังคมในช่วงกลางคืนมากขึ้นเฮฮาปาร์ตี้อะไรลักษณะแบบนี้นะก็อันนี้แล้วแต่บุคคล แล้วแต่บุคคล มีงานเรียกว่างานเลี้ยงงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยสังคมเป็นลักษณะแบบนี้สนุกสนาน หรือบรรยากาศในที่ทำงานมันดูแบบ สดใสร่าเริงขึ้น อะไรที่มันมาคุมาคุมัน กระจายกระจายหายออกไปนะชาวลัคนาราศีธนูพูดง่ายก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้นแหละครับนะ เข้าสู่ สังคมใหม่รูปแบบใหม่ที่มัน ดูสดใสซาบซ่าใช้คำนี้ด้วยกัน ไม่ใช่สดใสธรรมดานะสดใสซาบซ่าซะด้วยแม่ ก็ชัดเจนดูดีนะคลิปพระราหูถ้าท่านอยากรู้แบบละเอียดขยายก็ทำมาให้แล้วสามารถ ไปย้อนดูติดตามได้นะครับ และที่สำคัญครับ ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีก็คือดาวประจำตัวของคุณ โคจรเข้าสู่ราศีมิถุนแปลว่าไปอยู่ในเรือนคู่เห็นไหม ไม่ใช่แค่ว่าคู่มา ไม่ใช่แค่ว่าดาวพุธขยับขยายแล้วคู่จะมาคู่จะเป็นคนใหม่อย่างเดียว ตัวคุณเอง ดาวประจำตัวของคุณก็เดินเข้าไปหาคู่ด้วยก็คือ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวเป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาราศีธนูเนี่ยเดินเข้าสู่ราศีมิถุนพบปัตตนิพบคู่ครอง ก็ตัวเราไปหาคู่ คำว่าตัวเราไปหาคู่ผมก็ย้ำเหมือนเดิม ก็ไม่ได้แปลว่าคนรักอย่างเดียว ก็แปลว่าคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาคู่ธุรกิจ นะแต่ถ้าเกิดใครที่โฟกัสเรื่องคู่ครองก็ชัดเจนครับโดนเต็มๆนะ ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนคู่และเป็นอุจจาวิราช ราชโชคชะโลกชะเหลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง และจะบอกว่า คู่เนี่ยเป็นคู่แท้ โดยหลักนะสถิติ ไม่ต้องลัคนาราศีธนูหรอกทุกลัคนาราศี ยามใดที่ดาวพฤหัสบดี เล็งดวงชะตาหรือทับดวงชะตา ก็มีโอกาส จะได้เจอคู่ มีโอกาส คำว่าเจอคู่นี่หมายถึง ลงล็อก แต่งงาน ถึงขั้นนั้นเลย เพราะเป็นคู่แท้ เขาว่าดาวพฤหัสบดีเข้ามาอยู่ในเรือนคู่แสดงว่าคุณกำลังเจอคู่แท้คู่บุญของเรา แต่ ผมจะบอกว่า ส่วนใหญ่ 50-50 ไอ้เจอนะมันเจอครับ ถูกใจหรือไม่แล้วแต่คุณนะ บางครั้งอ่ะมันใช่ มันคือคู่แท้คู่บุญของเรา แต่เราไม่ได้มีแค่คู่บุญนะ เราก็มีคู่กรรมด้วย เคยได้ยินคำว่าบุญมีแต่กรรมบังไหม ไอคนเนี้ยคู่แท้คู่บุญ ไม่ถูกใจอ่ะ <laughs> ไม่ถูกใจอ่ะ มันก็พัดพรากจากกันไป มันไม่ได้แปลว่าคู่แท้คู่บุญเจอกันแล้วมันต้องลงเอยตกล่องป้องชิ้นกันเท่านั้นครับ แล้วส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้เลยนะบางทีเจอแล้วมันก็ เจอทำความรู้จักรู้ว่าใช่ รู้ว่าใช่รู้สึกว่า อยู่กับคนนี้ อยู่ได้ คบหากับคนนี้ สามารถไปกันได้ อันนี้ผมบอกไว้ให้เป็นสถิติให้พิจารณาแล้วให้เลือกแล้วกัน คือถ้าคุณ เจอคนที่ใช่หรือว่าเจอมาแล้วแล้วยังสามารถสานสัมพันธ์จนถึงช่วงเวลาผ่านเดือนพฤษภาคมนี้ไปได้เนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าคนนั้นคือคนที่ใช่ แต่ใช่แล้วถูกใจหรือเปล่า แต่งงานไป ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันไปในหลักโหราศาสตร์ผมบอกได้ว่ามันดี แต่ในหลักความเป็นจริงของชีวิต ก็มันไม่ถูกใจมันไม่ชอบอ่ะมันรู้ว่าใช่อ่ะแต่มันไม่ใช่มันไม่ชอบใจอ่ะทำไงอ่ะ ใช่ไหม ไม่ชอบคนดีค่ะ <laughs> นะไม่ชอบคนดีค่ะชอบแบบ แบดแบดค่ะแบดบอยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะอ่านถ้า แบดบอยอีกนานนะ แบดบอยนี่รอราหูเข้ามานะมาแน่นะแบดบอยนะ อีก3 ปีอ่ะนะ ไม่ต้องรอแล้วมั้งเอาตรงนี้แหละสวยเลยนะคนมีคู่หรืออย่างที่บอกครับ ร่วมหุ้นร่วมทุนเปิดกิจการร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันช่วงเวลา 2568 นี้ก็ รับรองว่า เล็งเห็นผลได้ดีครับ นะนี่คือดาวพฤหัสบดีนะได้ตำแหน่งสวยตำแหน่งดี นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ เราไม่สามารถที่จะไปกำหนดชีวิตท่านได้ขอให้ท่านใช้สติปัญญาพิจารณาเนาะผมแค่บอกว่าหลักการตามตำราเนี่ยดาวพฤหัสทับลัคหรือเล็งลัค เนี่ยทับลัคก็คือมันอยู่ที่ราศีธนูเล็งลัคก็คือ มาอยู่ที่ราศีมิถุน แต่งงานแต่งการตกล่องป่องชิ้นสร้างครอบครัวหรือสร้างกิจการเปิดร้านค้าร่วมหุ้นร่วมทุน ก็จะได้รับผลสำเร็จ ก็คืออยู่กันรอดอ่ะ แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของความรักบางทีมันเป็นเรื่องของจิตใจ มันห้ามกันไม่ได้มันบังคับกันไม่ได้ เดี๋ยวคุณเชื่อดิคุณลองดูคุณจะเจอคนที่รู้ว่าใช่ แต่ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้เนาะ พิจารณาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ถัดมาครับดาวพระอาทิตย์ครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ดาวพระอาทิตย์คือดาวสุภะความเจริญรุ่งเรืองโคจรเข้าสู่ภพอรินี่ เฮ้อ สวยไหมไม่ค่อยสวยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นอริก็คือ แหมเด็กมันจะเกิดก็ไม่ให้เกิดอ่ะเหมือนกับดวงเราอ่ะจะเกิดอ่ะ แต่ไม่ต้องตกอกตกใจ ดาวอาทิตย์เนี่ย15พฤษภาคม68ย้ายเข้าสู่ภพอริ เดี๋ยวพอ16กรกฎาคม เอ้ยโทษที16มิถุนาเขาก็ขยับย้ายเข้าสู่จุดดีของดวงชะตาจ้ะ เดือนเดียวฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่ติดขัดเล็กๆน้อยๆในช่วงกลางเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนมิถุนาเท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันจะร้ายกาจอย่างเดียว 100% ไม่ใช่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะขวาง ความเจริญรุ่งเรืองของคุณไม่ใช่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ จะให้โทษแบบรุนแรง เพียงแต่ว่าอาจถ้าเรารู้แบบนี้หนึ่งระมัดระวังตัวอย่าไปทำอะไรที่ประมาท คนทำงาน เรื่องขาดลามาสายเรื่องระเบียบวินัยในที่ทำงานก็ขอให้ มุ่งมั่นตั้งใจทำตัวดีๆไว้ ประเภทหยุดไปแล้วลืมเขียนใบลาหรืออะไรประเภทแบบอารมณ์ประมาณแบบเอ้ยเจ้านายคนนี้โอเค ไม่ค่อยมีปัญหา บางทีมันเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดเหตุ เขาช่วยเราไม่ได้เพราะตัวเขาอยู่เรือนอริ เข้าใจไหม ไม่ได้ว่าเขาเกลียดเราไม่ใช่อยู่ๆเขาเคยดีกับเราแล้วเขาเกลียดเราไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเหตุจำเป็น เขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ เช่นความผิดมันโจ่งแจ้งเหลือเกินลักษณะแบบนี้แหมถ้าช่วยนี่น่าเกลียดอะไรลักษณะแบบนี้ฉะนั้น เราทำที่ตัวเราก่อนเราจัดการของตัวเรานะระเบียบวินัย ขาดลามาสายความประพฤติ สิ่งใดขอให้ ระมัดระวังตัวในส่วนจุดนี้ แต่ตรงจุดนี้เองในระหว่างที่ดาวอาทิตย์อยู่ภพอริก็ใช่ว่าจะไม่มีดีเลยเพราะ ดาวอาทิตย์เข้าบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์เข้าบ้านดาวพฤหัสใช่ไหมดาวพฤหัสเป็นไง ดีแล้ว ใช่ไหมดีแล้วฉะนั้นไม่ได้แย่จนเกินไปมันช่วยกัน3ชั้น เข้าใจไหมมันช่วยกัน3ชั้น แล้วพอผ่าน16มิถุนาไปเนี่ยดาวอาทิตย์โคจรเข้าทับดาวพฤหัสคุณเอ๋ย คราวนี้โชคใหญ่มาแล้วสวยเลย หรือบางทีเนี่ยการที่เขาเดือนนี้เข้าสู่ภพอริเนี่ย เขาอาจกำลังจะพิสูจน์อะไรคุณอยู่ เช่น มอบภารกิจที่มัน หนักหนาสาหัส มอบภารกิจที่มันเกินตัว ให้กับเรา ให้กับท่าน เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง และถ้าคุณฝ่าฟันอุปสรรค จนทำภารกิจหรืองานนั้นสำเร็จ คุณจะได้โชคใหญ่ในดวงชะตา เพราะดาวอาทิตย์หลังเดือนมิถุนาก็จะโคจรเข้าทับดาวพฤหัส สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีนี้ครับแล้วเดือน มิถุนาเนาะเห็นไหม มิถุนา คือดาวมันตั้งรับดีแล้วในเดือนพฤษภารอมิถุนาดาวอาทิตย์เข้าปั้งตรงนี้เรียบร้อยเลย อาทิตย์เล็งรักคู่กับพฤหัสคู่มิตรใหญ่ส่งมาให้ลัคนาคุณสวยงามครับ บอกได้เลย ถัดไปครับดาวพระเสาร์สำคัญมากๆเพราะเป็นดาวการเงินของท่าน ดาวเสาร์เดินหน้าก็แปลว่าอะไรครับเงินเดินหน้าจ้ะ ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ภพที่4ของดวงชะตาภพพันธุการเงินไปอยู่ในเรือนพันธุ เงินไปอยู่ในส่วนของการลงทุนกิจการบ้านเรือน ที่อยู่อาศัย คุณมีโอกาสที่จะซื้อสินทรัพย์ก้อนใหญ่ มีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถ หรือเอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับ สิ่งเหล่านี้ เอาเงินลงทุนในหลักทรัพย์เอาเงินลงทุนในอสังหา และดาวเสาร์เข้าสู่ภพที่4ของดวงชะตาก็ได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์ นระคือโสโรครับคือดาวเสาร์ วุฒโธ นะชีโว สุโกเล่านะครับ สหัชชะ ตนุพันธุเครา เอาปัตตนิและลาภา คุณจะได้ดวงอุดมเกณฑ์ตามลัคนาราศีนรราศีก็คือราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ก็คือคนโก่งธนูเนี่ยสัญลักษณ์ของราศีคุณเนี่ยนระคือโสโลสุข วุฒโธพุทธ ชีโวคือพฤหัสสุโกคือสุขเล่าสหัชชะก็คือภพนี้นะ ตนุนะพันธุนี่สองดวงเลยครับศุกร์กับเสาร์อุดมเกณฑ์ทั้งคู่ เอาปัตตนิก็มีดาวพฤหัสอยู่ และลาภา ฉะนั้นได้อุดมเกณฑ์ถึง3ดวง ดวงเดียวก็อุดมแล้ว อันนี้3ดวง และเป็นดาวการเงินดาวโชคลาภ ดาวตัวตนดาวคู่โอ้โห ครบครบ ครบครบ ดาวหลักทรัพย์ ภาพรวมมันดูดีและการที่ดาวการเงินเดินหน้าก็แปลว่าการเงินของคุณเดินหน้าครับ มีโอกาสดี ทั้งเรื่องตำแหน่งหน้าที่ทั้งเรื่องการเงินคือนละอุดมเกณฑ์เนี่ยมันดีในเรื่องของ ชัดเจนเลยคือยศถาบรรดาศักดิ์ยศตำแหน่ง ทีนี้เรามาตีความตามดาวหนึ่งดาวเสาร์การเงินดาวศุกร์โชคลาภดาวพฤหัสคือตัวเองและหลักทรัพย์ ชัดเจนดูดี ครบถ้วน โอกาสดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเดือนนี้ดีมากกว่าเสีย สบายใจได้ มาดวงสุดท้ายที่ย้ายก็คือดาวพระเกตอันนี้แหละไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะ ดาวเกตย้ายเข้าเรือนมรณะ พอย้ายเข้าเรือนมรณะเนี่ยก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นไง เข้าเรือนมรณะมรณะเนี่ยมันเกี่ยวกับแหมมันตีความได้ ตีความยากตีความได้หลากหลายเพราะดาวเกตมันก็เป็นดาวแบบวิญญาณอ่ะเข้าใจไหม เป็นวิญญาณธาตุเป็นดาวที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวที่ ไม่ส่งผลเป็นรูปธรรมแต่ส่งผลแบบงงๆส่งผลแบบ ไปเสริม นะครับนั้นเข้าเรือนมรณะเนี่ยก็ ใช้ลักษณะของใครที่มีความเชื่อในเรื่องของ บุญกุศลศาสนาก็ เนี่ยทำบุญตักบาตร นะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ พบมรณะไงเข้าใจไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเดินเข้าพบมรณะฉะนั้น เนี่ยทำบุญกุศลทำอะไรเกี่ยวกับของ บรรพบุรุษหรืออุทิศส่วนกุศลให้คนที่เสียไปแล้ว หรือทำบุญลงศพอะไรลักษณะแบบนี้อันนี้ดีนะแล้วทำบุญลงศพเนี่ยมันจะไปกระตุ้น เรื่องดาวเสาร์ด้วย นะ ทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บทำบุญลงศพพวกนี้ มันจะไปกระตุ้นดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์เป็นดาวการเงินของท่านมันทำให้การเงินมันดูดี สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ที่จะต้องเตือนนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ขับรถขับรา เดินเหินใช้ของมีคมระมัดระวังเพราะดาวเกตนะไปรวมกับดาวอังคาร เกตกับอังคารเนี่ยมันไม่ถึงกับเป็นคู่อุบัติเหตุ เขาเรียกว่าคู่ซุ่มซ่าม รวดเร็วว่องไว เป็นคู่ที่ทำให้ สติและสมาธิเนี่ยย่อหย่อน อังคารกับเกตคือรวดเร็วว่องไวจนเลินเล่อจนซุ่มซ่ามฉะนั้น เดินเหิน ขับรถก็ใจเย็นๆหน่อย เนี่ยหลังจากดาวเกตย้ายให้ระมัดระวังและสังเกตตัวเองว่า จะใจร้อนขึ้นขับรถเนี่ยจะแบบ จะเสี่ยงมากขึ้น ประเภทแดงไม่แดงเขียวไม่เขียวเนี่ยมันจะลุยอ่ะเข้าใจไหมต้องระมัดระวัง มันจะทำแบบทำให้เหตุการณ์ บนท้องถนนเนี่ยมันทำให้เราอ่ะรู้สึกอึดอัดใจร้อน คันข้างหน้ามันขับช้าอะไรนักหนา อยู่ๆมันก็มาขับช้าแล้วบังตลอด นะ เราแซงคันแรกไปเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งมา อยู่ข้างหน้ามาช้ามาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรากระตุ้นให้เราแบบให้รำคาญใจร้อนขึ้นขับเร็วขึ้นอะไรลักษณะแบบนี้ ลองสังเกตดีๆนะแล้วก็ระมัดระวังอย่าไปหลงกล อย่าไปหลงกล เดินเหิน ขึ้นบันไดลงบันได ใช้อุปกรณ์ของแข็งของมีคม ระมัดระวังด้วยตรงจุดนี้นะจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูโอเคภาพรวมชีวิตทั้งปีดูดีมากๆคือ จะบอกว่าอันดับหนึ่งเลยก็ มันสูสีใช้คำนี้แล้วกัน คู่ขี้ ราศีที่ดวงดีที่สุดในปี 2568 จ้ะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code เบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤษภาคม 2568 ลัคนาราศีธนูดาวตรีเทพย้ายนระอุดมเกณฑ์ดวงเฮงทั้งปี คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ